ก็อตจินะคะเล่นเป็นจันอับค่ะ คือ character จันอับนะคะเอาจริงๆอ่ะนางจะไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากมายหรอกแต่ว่านางจะเป็นคนกล้า พอเป็นคนกล้าในหมู่เพื่อนๆเนี่ยมันเหมือนเป็นคอยแบบรับกรรม เป็นตัวรับกรรม ถ้าเกิดว่าเพื่อนไปมีเรื่องใครคอยออกหน้าก็คือดิฉันค่ะคอยออกหน้า สมมติว่าถ้าเพื่อนเนี่ยคิดสิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ ๆ ได้ ก็คือเป็นฉันค่ะคอยทดลอง แต่ว่าจริงๆก็คือตัวซวย
นี่เครื่องเป่าลูกดอกแบบดูด
ตกลงมึงจะดูดหรือมึงจะเป่า
ถ้าดูดเนี่ยลูกดอกมันจะออก แต่ถ้ามึงเป่าเนี่ยลูกดอกมันจะพุ่งเข้าปากมึงทันที สงสัยมันจะเป่า
ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกหนึ่งซีนที่เป็นซีนประทับใจ อุ้ยตายแล้วพูดดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าในใจคิดว่าเออกูซวยแล้วนั่นก็คือซีนดำน้ำค่ะคุณขา ตอนนั้นนะคือไปถ่ายในเขา ด้านหลังอะมันจะเป็นหน้าผาก็ข้างหน้ามันจะเหมือนเป็นบ่อน้ำเป็นแอ่งน้ำเงี้ยค่ะอยู่ข้างหน้า สรุปว่าต้องดำน้ำก็คือว่าต้องดำน้ำลงไปงมมีดที่อีบัวผันนะมันปาลงไป งมลงไปขึ้นมา งมลงไปขึ้นมา แล้ววันนั้นน่ะร้อนทั้งวันเลยนะ หนาวตอนเช้า ให้งมตอนเช้าค่ะคุณขาเฮ้ยไม่ได้ซวยแค่ในเรื่องซวยในกองด้วย ยังไงฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้นิยามนะคะ น่าจะเป็น comedy action มากกว่านะคะ แล้วก็มีความบันเทิงด้วยมีความร่าเริงด้วยนะคะ ไปดูค่ะครบรสแน่นอนนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ พาครอบครัวกันไปดูนะคะ ฝากด้วยค่ะ
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์